สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ อ่าวันนี้มาพบกับพวกเราบริษัท เอ เอ็ม แอสเสท อีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม ใช่
อ่าวันนี้ต้องขออภัยหน่อยเพราะว่ามาผิดนัด
<laughs>
<laughs> เนื่องจากปัญหาเทคนิคนิดหน่อยครับอ่าแต่วันนี้ครับ
ครับผม
วันตรุษจีน
ครับผม
เราก็เหมือนมีอ่างเปา
อ่าใช่เป็นอ่างเปาสองใหญ่
มามอบให้ท่านผู้ชม ครับ โอ้โห
<laughs> เหมาะสำหรับอ่าวันวันตรุษจีนเนาะครับผม
ใช่วันวันวันแห่งครอบครัว
ใช่แล้วหลังนี้ก็
อืม
ตอบโจทย์กับวันแห่งครอบครัวเหมือนกันอื่
ใช
ม
โอ้โหอยู่กันได้เรียกว่า ทั้งตระกูล
โอ้ <laughs> ทั้งตระกูล
<laughs> ฮะ หน้าอาจจะมืดๆหน่อยเดี๋ยวลองลองแพนดูตัวบ้านอ่าเดี๋ยวให้พี่โยบอกรายละเอียดด้วยแล้วกัน
แต่ ครับผม ก็บ้านนี้นะครับเป็นบ้านสองชั้นเรียกว่าสองชั้นหลังใหญ่เลยดีกว่านะครับ
ครับ โอ้โห
ก็เนื้อที่ของบ้านหลังนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามตารางวา
ครับผม
พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับอยู่ประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตร
โอ้โห
ในตัวบ้านก็จะประกอบไปด้วยนะครับสี่ห้องนอนสองห้องน้ำ สองห้องครัวมีทั้ง built-in แล้วก็ ห้องครัวไทยที่สามารถต่อเติมด้านนอกได้ครับผม
โอ้ซักล้าง
ใช่
รถจะจอดได้กี่คัน
โอ้โห เอาดีกว่าเรียกเรียกว่าเอารถบัสมาจอดดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเราใช้รถบัสเลยถ้าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
เอาเป็นว่ารถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูโกปต้า จอดได้หมด ใครมีเทรลเลอร์เอามาจอดกันได้เลยนะ
ครับผม
เหลือๆครับเหลือๆหลังนี้
เหลือๆต้องใช้คำว่าเหลือๆดีกว่าครับผม
คุณบอลทักมาบอกกว้างมากครับหลังนี้
โอ้โห
โอ้โหใหญ่โตมโหระทึกครับอะไร
ครับผมกว้างไม่กว้างอย่างเดียวไม่พอครับพอมาอยู่นะครับตอนนี้บ่ายโมงผมผมผมโอนเงินเลยเพราะว่าอากาศดี
อ่า ครับ
ตอนนี้บ่ายโมงครับ อากาศดีลมพัดอ่าโฟมาก
ครับเพราะว่าที่สำคัญคือบ้านมันอยู่บนเนิน
ครับผม ใช่
แล้วด้านหน้าของบ้านเนี่ยประมาณร้อยเมตรเนี่ยเป็นแม่น้ำน่านแล้ว
อ๋อครับผมใช่ใช่
โอ้โห
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคุณแฟร์
ใช่ครับ
จะไม่อ่าจะไม่รับแดด
ฟ้าดินไม่ลงโทษโอ้โห
ครับผม
ไปฮวงจุ้ยจริงๆอยู่บนเนิน
ดีครับอยู่บนเนิน
หน้าน้ำ
ครับผม
หลังเป็นเนินเขาอ่า
ใช่
แล้วที่สำคัญคืออยู่ในตัวเมือง
ครับผม
ใครไปไม่ถูกเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆวัดกลาง
ใช่เข้ามาจากอ่าเส้นวัดกลางประมาณสัก หนึ่งกิโล
ครับ
ครึ่ง
ฮะ
อ่าประมาณเนี้ยครับหนึ่งกิโลครึ่งครับผม
โอ้โห ครับ แล้วก็
ก็ ไปมาสะดวกก็เรียกว่าไม่ได้ห่างจากตัวเมืองมากเลยเพราะว่า
ค่ะ โอ้โห
จุดที่บ้านหลังนี้ที่ตั้งนะครับอ่าห่างจากโลตัสก็อยู่ประมาณสองกิโล
ครับ
ครับผมประมาณสองกิโล
โรงพยาบาลก็สองกิโล
ใช่
คือทุกอย่างสองกิโลหมด
ใช่ครับผมสองกิโลกำลังพอดีเลขสวยเลขคู่
โอ้โห
<laughs> นี่
อ่า
ครับผม
และที่สำคัญครับหลังนี้ตอนเรามาเตรียมตัวเนี่ยเรามาเห็นแอบเห็น
ครับ
ต้นไม้ต้นหนึ่ง <laughs> พี่โยบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้กำลังขาดแคลน
ใช่ช่วงนี้
อ่าเดี๋ยวเรา เราให้พี่โย
ถ้า
present หน่อย
ก็ สำหรับคนที่มาซื้อบ้านหลังนี้นะครับช่วงนี้แม่บ้านอะไรสบายใจได้เลย
ครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องไอ้มะพร้าวขาดตลาด
เออ อ่า
เพราะเรามีมะพร้าว
โอ้ ลูกดกเลยนะ
กำลังดกเลย โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้กระแสมาแรงมาก แต่สำหรับผมนี่น้ำมะพร้าวคงเอาไม่อยู่เพราะวันนั้นแม่บ้านผมนี่เลย จัดเป็นไอ้หัวกะทิแช่ <laughs> เย็นเลย เพราะว่า น้ำมะพร้าวเอาไม่อยู่ <laughs> ครับผม
อ้าวเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราพาเข้ามาชมในบ้านดีกว่าครับในตัวบ้านนี่เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณโย
ครับผม ก็เนื้อที่ใช้สอยในตัวบ้านนะครับ อยู่ประมาณที่สามร้อยกว่าตารางเมตร โอ้โห ซึ่ง
โอ้โห
ว่าใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มากๆโอ้โหกับราคาเพียงแค่
ครับผม สามล้านเจ็ด
เฮ้ยอ่าใช่ครับใช่อ่า
เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
ครับผมสามล้านเจ็ดแสนครับ
ราคานี้ต้องขอย้ำนะครับ พร้อมโอนนะครับราคานี้พร้อมโอนครับผม
โอ้โห เขาเรียกว่าถ้าเฉพาะตัวบ้านถ้าเราสร้างเนี่ย สามล้านจะอยู่ไหมครับ
โอ้โห ถ้าบ้านอย่างนี้ คูณด้วยเป็นตารางเมตร เอาง่ายๆตีตีแบบ ไม่มาก เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ช่างรับเหมาก็ตารางเมตรหมื่น
วันละหมื่น อ่า
หมื่นต่ำๆคือหมื่นเลย แล้วก็ถึงหมื่นสองแต่เราก็คิดสักแปดอ่าสักหมื่นเดียว
อ่า ครับ หมื่นเดียว อ่าหมื่นเดียว
โอ้หมื่นเดียว
หมื่นเดียวก็สามล้านละ
สามล้าน
แล้วรั้วนี่รอบเลยให้คุณณชาหมุนรอบตัวเองสักหนึ่งรอบ
ครับผม
ให้ดูรั้วก่อน
รั้วรั้วนี่ทั้งสี่ด้านนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วให้เนื้อที่เนื้อที่นี่เหลือมากๆเลยนะครับ ถึงบอกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ เพราะว่ามีเนื้อที่สำหรับเป็นที่จอดรถ ทำลานปาร์ตี้แคมปิ้งในกลุ่มครอบครัวสังสรรค์เนี่ยยิ่งวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญ
ใช่
เนาะวันวันวันเป็นวันพิเศษ
ใช่ ครับปีใหม่จีน
ใช่
คุณธีรวุฒิ
อืม
Happy Chinese ครับ
ครับ
ครับผม
เซียนเจียยุอีเซียนนี้ก็ใช้ครับ
ครับผม
แต่เป็นหนี้ก็อย่างนี้
ก็ต้องใช้นะ
ก็ต้องใช้ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านนะครับนี่ผมบอกเลยว่าตรงนี้มันเหมาะกับสมมุติถ้าคุณมีงบหน่อยเนี่ยตรงนี้ทำเป็นสระว่ายน้ำได้เลยนะ
เออ ครับผม ใช่ใช่ครับผม
สระว่ายน้ำหน้าบ้านหลังเนี้ยดีคือเขาสร้างบ้านเนี่ยไปด้านหลัง ให้เหลือพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆ
ใช่
เอาไว้จอดรถทำกิจกรรมกลางตรงกลางเต็นท์หรือว่าตรงเนี้ยทำเป็นสระว่ายน้ำเหมาะมากๆเพราะว่า หน้ามันหันทางทิศตะวันออก
ครับผม
หลังทิศตะวันตกตอนเย็นกลับมาจากบ้านนะไอ้กลับมาจากที่ทำงานมาอยู่บ้านเนี่ยตรงเนี้ยว่ายน้ำนี่เหมาะเลยเพราะว่า
ใช่
พื้นที่นี่กว้างขวางแล้วก็มันไม่ร้อนละเพราะว่าตัวเงาบ้านเนี่ยบังสระว่ายน้ำ
ถ้า ใช่
โอ้โหไง
ครับถ้าเป็นผมสายปาร์ตี้ผมผมก็คิดเหมือนคุณแฟนผมผมกะกะว่ากระโดดจากชั้นสองเลย
ครับ <laughs> ใช่เพราะเรามีระเบียงขนาดใหญ่
<laughs> แล้ว แล้วพามาดูตรงนี้ครับ
อ่า
ว่ามันเหมาะยังไง
อ่า
ถ้าถ้าส่วนใหญ่นะคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลบ้านพูลวิลล่า
อ่า อ่า
อ่าถ้าไปบ้านพูลวิลล่าจะสังเกตว่าเวลาเขาออกแบบบ้านเนี่ย เขาจะมีสระว่ายน้ำ
ครับ
แล้วก็เปิดประตูมาอ่าก็
อ่า
ในครอบครัว
ใช่
นั่งทานร้องคาราโอเกะได้
อ่า
อ่าตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนี่คือสไตล์พูลวิลล่าคือเราไม่ต้องบางที ช่วงนี้เนาะมีบ้านเราจัดปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวไม่ต้องไปไหนไกลอยู่กับครอบครัวอบอุ่นดีครับผม
ครับ อ่า ใช่ เหมาะมากๆครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
อ่า
โอ้โห กับบ้านหลังใหญ่ๆพื้นที่ขนาดนี้ครับดูชั้นล่างกันก่อนดีกว่า
ครับผม
โอ้โหชั้นล่างนี่เรียกว่ากว้างมากเลย
ก็ ชั้นล่างเนี่ยเขา ฝ้าฉาบเรียบ
อ่า
แล้วก็ทาสีภายใน ใช้แบบ สีน้ำกึ่งเงา
อ่า
อันนี้หายห่วงเลยเพราะว่าบางที ครอบครัวมักมักกลัวว่าเอ๊ะฉันมีลูกเล็กยิ่งครอบครัวใหญ่ๆมันจะเลอะเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วง
ใช่
ขีดสามารถใช้ผ้า ชุบน้ำลบเช็ดออกได้เลย
เช็ดออกเลยครับ ใช่
หมดปัญหาเรื่อง ฝาผนังเป็นรอย
ครับ
ก็ให้ลูกหลาน จัดศิลปะได้เต็มที่
<laughs> แล้วระบบไฟ
ครับผมอ่า
เรายังยังน้ำระบบไฟคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะครับแต่รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง
ทั้งหลังเลย
แล้วระบบไฟก็ใหม่หมดครับดูไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ดูตู้ control โอ้โห มาตรฐานครับ เป็นไงครับโอ้โหหลังนี้
คือคือระบบไฟทุกอย่างที่นี่
ครับ
จัดการ renovate renovate ใหม่ทั้งหลัง
ครับโอ้โห
ก็คือเข้ามาอยู่ได้เลย
ใช่พร้อมอยู่ นะ
ถ้าผมมีเครื่องวัดอุณหภูมิผมจะวัดให้เลยว่าอยู่ในห้องเนี่ยตอนนี้ ผมว่าน่าจะประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบห้าองศามันเย็นๆนะ
ใช่เพราะว่า หนึ่งคือมันเป็นทิศทางลมด้วยบ้านหลังเนี้ยผมว่ามันเป็นทางลมเลยเดี๋ยวชั้นสองลองเปิดประตูเปิดหน้าต่างเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าลมมันเข้าไหม
อืม อ่า ครับผม
อ่ะแต่ก่อนอื่นไปดูห้องน้ำก่อนอ่าไปดูห้องน้ำก่อน
อ่าไปดูห้องน้ำ ส่วนที่ผมบอกนี่ครับถ้าเป็น ครอบครัวจัดห้องเนี่ย
ใช่
ข้างหน้าเป็นสระว่ายน้ำครับครั้งนี้นี่เลย ห้องคาราโอเกะเลยถ้าผมนะ
คาราโอเกะโต๊ะสนุกโต๊ะพูล
โอ้ ใช่
เหมาะหรือว่าใครมีผู้ใหญ่แก่ๆสามารถกั้นห้องเป็นห้องนอนตรงนี้ได้
ก็ชุดคาราโอเกะโต๊ะพู
อ่า
อ่าเดินเล่นน้ำ
ครับผม
เอ๊ะ
<laughs> ครับผม
มัน
คุณป้อมเพชรถามว่าแถวไหนครับ
อ่าแถวไหนครับคุณโย
อ่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
อยู่ซอยข้างวัดกลาง
ใช
ครับผ่ม ห่างจากสี่แยกบ้านเกาะที่ตั้งของสำนักงาน เอ เอ็ม แอสเสท นะครับอยู่ประมาณสองกิโลครึ่ง
อ่า
ไกลมาก ถือว่าเป็นเรียกว่าบ้านในเมืองดีกว่าอย่าใช้ว่าคำว่าชานเมืองดีกว่าเพราะว่า
ใช่ ไม่ไม่ไม่ชานครับอันนี้ในเมืองเลย
ใช่ในเมืองเพราะว่าอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ
โลตัส
โลตัส
โรงพยาบาลโรงเรียนอนุบาล
โรงพยาบาล โรงเรียนอืม
อยู่ใกล้หมดครับตรงนี้
ใช่
แล้วด้านหน้าก็อย่างที่บอกด้านหน้าคือห่างจากแม่น้ำร้อยเมตร
ครับผม
แม่น้ำน่านเราด้านหลังเป็นเนินแล้วบ้านหลังนี้คืออยู่บนเนิน
ใช่
แล้วเรื่องทิศทางลมเรื่องลมไม่ต้องกลัว
วิว
การออกแบบคือด้านหน้าเขาไปทางทิศตะวันออกหลังทิศตะวันตกฮวงจุ้ยดีมากๆครับหลังนี้
อืม ครับผม
เหมาะกับใครอยู่นี่อยู่แล้วรวย
รวย
อ่า
ครับผม
อ่าเรายังไม่ถึงห้องน้ำสักทีเราไปห้องน้ำก่อน
<laughs> อ่าต้องนั่งเลย
อ่าเรามาดูห้องน้ำชั้นล่างครับอ่าห้องน้ำนี่เขาก็มีเบรกเกอร์ไว้สำหรับ
อ่ารองรับ
เครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อ
ให้ไว้พร้อมแล้ว
รองรับไว้แล้ว
แล้วดูครับ นะ คือปูกระเบื้องเนี่ยสวยงามมากสไตล์นี่ออกแนววินเทจไม้ไม้ แล้วก็นี่ครับซิงค์
อ่าลิ้นชักครับผม
ใช้ เป็นไม้ครับเป็นชัก
เก็บยาสีฟันแปรงอ่า
นี่ อ่า
ครับผม
โอเค แล้วก็มีส่วนเปียกส่วนแห้งให้ชัดเจน
ครับผม
ดูครับมีกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งไว้พร้อมแล้วใครที่กำลังมองหาบ้านที่ราคาสุดคุ้มเนื้อที่ใหญ่ๆไม่ต้องเปิดแอร์ก็อยู่ได้
อ่า ใช่
หลังนี้เลย
แล้วผมว่าราบ้านหลังนี้นะครับราคาขนาดเนี้ยถ้าใครจะยื่นกู้ขอสินเชื่อผมว่าเหลือใช้คำว่าเหลือเหลือดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าไง
นี่
ด้วยเนื้อที่ใช้สอยในตัวบ้าน
ครับ
แล้วก็พื้นที่ของของบริเวณบ้านเนี้ยผมว่าเข้าแบงก์นี่ไม่น่ามีปัญหา
ครับ ใช่ เดี๋ยวต้องให้ตากล้องพูดเหลือๆเอาลองพูดเหลือๆนะครับ เหลือๆนั่นไงครับ
ครับผม
เหลือๆจริงๆ
เหลือเหลือ
ยังไงครับไปชั้นล่าง อันนี้แค่เขาเรียกว่าโซน entertainment
<laughs>
ฝั่งของโซนทำคาราโอเกะพูลวิลล่าอ่ะเป็นโต๊ะมีโต๊ะพูล โซนเลี้ยงเด็กได้หมดอ่า
ใช่ อันนี้
พอมาโซนนี้
ก็เป็น โต๊ะทานข้าวอ่า
อ่า กันเป็นห้องนอนชั้นล่างโอ้โหทำได้อีกเยอะครับ
ใช่ ได้หมดเลยครับ ชิวๆสบายๆครับผม
วางโซฟาทีวีเป็นโซนแบบครอบครัวสบายๆโซนนี้ก็เหมาะ
ใช่
เพราะว่าบ้านมันกว้างจริงๆ
ผมนึกผมนึกถึงผมเลยอะแหม ถ้าวันไหนคึกกันมาเล่นวิ่งไล่กันนะโห
เออวิ่งเป็นหนังอินเดียเลยนะ
ใช่ครับว่าพอได้เลย
อ้าว เดี๋ยวเราเข้ามาโซนของห้องครัวกันบ้างอ่า
ครับผม
โซนห้องครัวดูเขาให้อะไรมาครับ นี่ครับ ให้มาก็คือเป็นเคาน์เตอร์ built-in ครับ
ครับผม
อย่างดีโอ้โห
ใช่
ตัว top เนี่ยมันเป็นแกรนิโต้สีดำ ตัวแปะหน้าเนี่ยเป็นแกรนิโต้ลายหินอ่อน
ลายหินอ่อน สวยครับ
เข้าเข้ากันมาก
ช่วงนี้กำลังมันมันจะเข้าหมดแล้วลายหินอ่อนเดี๋ยวนี้เข้าทุก
ครับ ครับ ซิงเซิงเรียบร้อยมีพัดลมพัดลมให้ครบ
อ่า
พัดลมแขวนให้ครบ
พัดลมอ่าพัดลมแขวน
อ่า
แล้วก็พัดลมดูดอากาศ
ใช่
ครับผม
ให้ครบมากเลยหลัง
คุณแฟร์อันนี้ด้านนอกนี่ก็สามารถ
ครับโอ้โหลมเย็นเลยเราออกมาเนี่ยลมเย็นเลยเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดหน้าต่างนะครับแต่เราออกมาปุ๊บเย็นเลย
อ่า ครับผม
โซนนี้เป็นโซนซักล้างได้
ใช่ครับผม
ครัวไทยได้
ครับผม
อ่า ครบจะตากผ้าได้
อ่า
หรือว่า ใครมีกระตังหน่อย ต่อเติมหน่อยทำเป็นบ้านของคนรับใช้ได้
อืม
อ่า สำหรับคนที่
ใช่ใช่
มีสตังค์นะครับ
ครับผม
อ่าของ
สบายเพราะว่า
เป็นเมดอยู่ได้
แหมมัน ได้เยอะจริง
ใช่พื้นที่มันกว้าง
ๆครับผม
กว้างจริงๆ
ข้างบ้านนี่ก็สำหรับคนชอบปลูกต้นไม้อย่างช่วงนี้ก็เค้กตัดเนาะเค้กตัดกระแสเค้กตัดมาแรงแม่พวกแม่บ้านพวกอะไรว่างอยู่ก็ชอบเพาะเลี้ยงนี่คือสามารถสร้างเป็นโรงเรือนเล็กๆเล็กๆได้เลยเนาะ
อ่า ฮะ
แม่แต่ผมถูกใจมะพร้าวดกจังเลย
วันนี้ถ้าเราไลฟ์สดไปแล้วเรากลับมาพาลูกค้ามาชมทรัพย์แล้วลูก ถ้ามะพร้าวหายเนี่ย ต้องสงสัยคนในไลฟ์เลยนะครับว่า มีใครบ้างเราต้องไปตามดู
แม่ที่อื่นขาดตลาดที่บ้านเรามี
อ่า แล้วเราไปชมชั้นสองครับ
ครับผม
ชั้นสองดู โอ้โหเป็นไงสีสัน
ดูพื้นของกระไดครับผม
เคลือบอย่างดี
อย่างดีสวยงาม
เป็นเหมือนที่ผมบอกว่าผู้หญิงใส่กระโปรงเนี่ยขึ้นไม่ได้
โอ้โห
ทะลุทะลวงเหลือเกินมันเป็นเหมือนกระจกเลยอะเงา
ใช่
อ่า เราขึ้นมาชั้นสองครับก็เป็นบันไดไม้นะฮะ
บันไดไม้อย่างดี
ครับอย่างดีเลยครับแข็งแรง แล้วมีแชงกะเลีย ขนาดใหญ่โคมไฟขนาดใหญ่ อยู่ข้างบนครับอ่าตอนนี้ห่อพลาสติกอยู่ แต่ก็เห็นครับ ก็ให้อารมณ์แบบหรูหรานะขึ้นมา
ใช่
โอ้โห
คนชมพูคนชมพูนุชขอบอกขอดูสระว่ายน้ำหน่อย
เขาดูสาวไม่ได้ ต้องซื้อก่อนครับจะได้เห็น
เดี๋ยวผมออกแบบให้ครับ
อ้าวขึ้นมาก็เป็น private zone เหมือนที่เราชอบพูดว่าชั้นสองเราจะทำเป็น private zone ก็คือเป็นโซนของห้องนอนอ่า
ใช่ ครับผม
ห้องนอนก็จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่ห้องนอนชั้นบนอ่ามาเริ่มห้องนอนใหญ่ก่อนเลยดีกว่ามา
ใช่
master bedroom ครับห้องนอนใหญ่ของเรา โอ้ขนาดใหญ่กว้างแล้วก็มีกระจกที่สามารถมองเห็นหน้าบ้านได้ ก็วิวดีครับเพราะว่า เราอยู่ชั้นสองนะ
ใช่
มันแล้วอยู่บนเนินด้วย แล้วที่สำคัญคือเห็นวิวไปไกลเลยครับ
ผมว่า โซนแถวนี้นะบรรยากาศดีมากเพราะว่าอะไร มองไปตรงไหนนะมันสดชื่นมันโปร่งลมใช่
ใช่ สีเขียวเยอะครับเงียบและเงียบสงบแถวเนี้ย
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับผม
คุณลองสังเกตก็ได้ลองขับเข้ามา
อ่า
คุณจะเห็นเลยว่าแถวเนี้ยบ้านหลังใหญ่ทั้งนั้นครับ บ้านหลังเล็กๆไม่ค่อยมีครับมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆโอ้โหสังคมน่าอยู่ครับ
สังคมน่าอยู่มากเพราะว่า เขียวสดชื่นไปหมด
โอ้ ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้หลังใหญ่อันนี้ห้องใหญ่ครับ แล้วถัดไปห้องด้านหลัง เป็นห้องเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะครับก็สี่คูณสี่อ่ะโหก็ใหญ่มากอ่ะ
อ่า
โอ้ยอันนี้เกินครับเกินสี่คูณสี่อันนี้เท่ากับห้องใหญ่เลยครับ
ครับผม
อ่าให้คุณโยพาไปชมครับ
ก็ได้วิวธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่า ทุกทุกทุกมุม ที่ห้องนอนที่เราพักอยู่เนี่ย พอตื่นมารับแสงเนี่ยบรรยากาศ รอบๆบ้านเราน่ะจะ เป็นวิวธรรมชาติ
เมื่อกี้ผมไปเปิดหน้าต่างมาลองให้คุณโยเปิดหน้าต่างเราจะได้ จะได้ยินเสียงลมเข้าแล้วว่า ลมมันพัดแรงจริงๆใช่
โอ้ ลมแรงครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณลองถ่ายยอดมะอ่ายอดมะพร้าวก็
อ่ายอดมะพร้าวน่ะ มะพร้าวอีกแล้วเฮ้ยยังไง
แถวนี้มะพร้าวเยอะนะใครสนใจอยู่ <laughs> ตอบโจทย์เลยนะฮะแล้วได้ยินเสียงลมไหมอ่ะ โอ้โห ได้ยินไหมครับในในกล้องน่าจะได้ยินนะมันบุ๊บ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 เลย
อืม
คือไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะ
ครับผม
ติดมุ้งลวด
ติดมุ้งลวด
เปิดกระจกโอ้โหลมเย็น
สบายสบายเลย
โอ้โห หลังเนี้ยผมบอกเลยครับพลาดไม่ได้
คุ้มครับ
เป็นการต้อนรับตรุษจีนที่ดีที่สุด
ใช่ครับผม
หลังนี้เพราะว่า ตรุษจีนเราเขาจะมาไหว้เจ้าเป็นครอบครัวหลังนี้เหมาะกับ ให้ครอบครัว
อืมใช่
คนที่คุณรักครับเหมาะมากๆอยู่กันได้หลายคนหลังใหญ่ โอ้โหแล้วที่สำคัญอยู่บนเนินแล้วก็ลมพัดดีฮวงจุ้ยนี่ที่ที่สุดครับ
อืม
มันหายากนะบ้านอยู่บนเนินสูงๆอ่ะ
ครับผม
แล้วด้านหน้าติดน้ำด้านหลังเป็นเนินเขา
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนติดกันเหมือนกัน
สวย อ่า ห้องนอนใหญ่ทุกห้องเลย
วิววิวหน้าบ้าน
<laughs> อ่า
อ่า เสียงลม
เสียงลมครับเปิดปุ๊บก็ลมเข้าปั๊บแหม
ช่วงบ่ายอย่างนี้นะครับลมพัดอ่อยๆอยู่ในบ้านหลังนี้นะผมนี่เคลิ้มเลย ฮะ
<laughs>
เคลิ้ม อืมครับผม
อ่า
คุณป้องเพชรเอ่อคอมเมนต์มาบอกอยู่ไกลตัวเมืองมากไหมคะ
เขาเรียกว่าอยู่ในตัวเมืองเลยดีกว่าครับอยู่ตรงวัดกลางเลยครับอ่าพูดง่ายๆซอยข้างวัดกลาง
ครับผม ใช่ ซอยข้างวัดกลางเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลครึ่งครับ
ใช่ครับ
อยู่ขวามือ
แล้วห้องนี้สำคัญครับอยู่ใกล้ต้นมะพร้าว
ใช่
<laughs> นี่เรามีไม้มาสอยนี่เหมาะเลย
นอนนอนอยู่ นึกอยากกินน้ำมะพร้าว ก็ได้อยู่
เป็นไงครับ
ของกลายเป็นของหายากไปเลย
โอ้โหต้องขอบคุณมากนะครับ หลายท่านบอกหลังนี้สวยจริงขอบคุณครับ สวยครับสวยมากๆครับ
ทั้งสวยทั้งคุ้มครับ
ใช่
คุณป้องเพชรถามถึงระบบน้ำนะคะ
โอ้ระบบน้ำไม่ต้องกลัวครับระบบน้ำที่นี่ ดีครับน้ำใน
ดี
ในในหมู่บ้านนี้ถือว่าดีนะครับหมู่บ้าน
ครับผม
มันเกาะเนี่ย
น้ำแรง
ใช่
ก็อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน
อ่า
อันนี้ แหมห้องนี้นี่
ห้องนอนโอ้โหอันนี้
ได้ ฟิลมาก
ใหญ่มาก
ครับผม
อ่า ห้องนอนครับ เป็นไงครับห้องนอนห้องนี้ กระจกรอบตัว
ครับผม
น่ะเปิดกระจกเนี้ยเพื่อความเย็น
อันนี้ฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ให้โทนสีสบายตาในในบ้านนี้จะให้โทนสีค่อนข้างแบบเย็นเนาะสบายตา
ใช่ ใช่ครับอยู่สบายสบาย
ยิ่งห้องยิ่งพื้นที่ ที่บ้านกว้างอยู่เนาะพอให้โทนสีประมาณนี้ไปกว้างไปอีกครับผม
ใช่ครับโอ้โห น่าอยู่มากๆครับขอบคุณทั้งสามสิบท่านด้วยนะครับที่รับชมนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณโยบอกรายละเอียดอีกทีนึงครับ
ครับผมก็บ้านหลังนี้อยู่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะนะครับเรียกว่าบ้านเกาะก็คือ เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามตารางวา
ครับ
เนื้อที่ใช้สอยอยู่ประมาณสามร้อยตารางเมตร แล้วก็ มีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำครับผมแล้วก็มีสองห้องครัวเป็นห้องครัว built-in แล้วก็ห้องครัวไทยด้านนอก ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนเป็นที่ซักล้างอะไรได้ครับผมราคาเพียง
ครับ
สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทราคานี้พร้อมโอน
ใช่ถูกมากๆเพราะว่าถ้าคุณสร้างเองอ่ะ
ถูกมาก
อย่างน้อยต้องสามล้านกว่าละ
ใช่เฉพาะตัวบ้านนะยังไม่รวม
แล้ว ใช่เพราะไม่รวมที่
ยังไม่รวมที่ดินใช่
แล้วยังไม่รวมรั้วอีก
อ่าใช่
โอ้โหแล้วรั้วเนี่ยรั้วทำอย่างดีครับอย่างรั้วเนี่ยต้องมีสองแสนละ
แต่ราคานี้นะผมย้ำเลยนะว่าไม่น่าหลุดราคาประเมินของแบงค์
โอ้ผมว่าเหลือๆเลยครับ
ใช่
อ่า
ไม่ไม่ไม่หลุดครับน่าจะเหลือ
ครับ แล้วบอกไว้ก่อนว่าเป็นหลังที่รีโนเวทใหม่หมดทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นสายไฟ
ครับผม
ระบบน้ำหลังคาใช่
หลังคา ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับกระเบื้อง
ครับผม
ทั้งหลังจริงๆ
มีคอมเมนต์มาบอกเจ้าของเขาทำไมถึงขายคะ
อ๋อก็เจ้าของเขาพอดีไปอยู่ที่กรุงเทพครับ
อ่าครับผม
ก็ได้ทำการขายมา แล้วก็มารีโนเวทครับ ใช่แถวนี้คือแถวเนี้ยนะครับ หลังเนี้ยผมว่าที่สุดละ
ใช่
อ่า
อ่าเดี๋ยวคุณณชาลองลอง
แล้วบ้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวไม่ <laughs> ต้องถามไม่ต้องกลัวเรื่องประวัติไม่มีประวัติอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า
ใช่
ญาติเขาอยู่ตรงข้ามบ้านเลยอ่าถ้าใครจะมาสืบนี่ผมแนะนำเลยสืบได้เลยครับหลังนี้
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สังเกตอ่าณชาลองแพนรอบๆครับ
ครับ
เริ่มจากตรงนี้ครับเนี่ยบ้านบรรยากาศวิว
ใช่ครับ
ผมว่ามัน
แล้วดูบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นดูครับบ้านบ้านตรงข้าม อ่า หลังใหญ่ครับแล้วบ้านด้านหน้าเราเนี่ยเป็นของสสท่านหนึ่งเราไม่เอ่ยนามแล้วกันหลังใหญ่มากติดแม่น้ำครับ
ครับผม
ดูครับ ขวามือเราก็หลังใหญ่ครับ ก็สังคมดี
ครับผม
อ่าแน่นอนครับ
ดูหน้าบ้านแล้วกันว่าความสะอาดสะอ้าน
ใช่
ความดูแลเอาใจใส่ของสังคมแถวนี้ดูสวนเขาเขียวสะอาด
ครับ
ครับผมเนี่ยให้ณชาดูดูดูที่เราที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าซื้อไปทำสระว่ายน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกพื้นที่พื้นที่ที่สามารถสร้าง
ใช่
สร้างบ้านได้อีกหลังสบายสบายนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เหลือๆเลยครับ
ใช่ ต้องใช้คำว่า
เหลือเหลือ
โอ้โห
<laughs>
ต้องให้เขาเลย
เป็นไงครับบ้านหลังนี้
อ่าครอบครัวลูกทุ่งคอมเมนต์มาว่าจังหวัดอะไรครับ
อ๋อ
อ๋อ
อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับอ่า
ครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับผม
ใช่อยู่ในเมืองเลยครับ
ครับผม
อยู่ซอยข้างวัดกลาง
ครับ
เดินทางง่ายๆ ผมบอกไว้ก่อนเลยครับหลังเนี้ย ผมว่าเขากำลังรอเจ้าของอยู่
ใช่
แล้วตรุษจีนเนี้ยเหมาะสำหรับการซื้อเพื่อเป็นของขวัญตรุษจีนให้กับครอบครัวเรา
ใช่ครับผม
อ่า
ก็มีตอนนี้ก็มีมาเข้ามาคุยเกี่ยวกับตอนนี้ก็ดำเนินเอกสารเรื่องแบงก์กันอยู่อ่ากำลังเตรียมเอกสารกันอยู่
ครับผม อ่า
ก็จะเป็นครอบครัวที่กำลังสร้างมาชอบมากบอกมาดู ลูกค้าท่านใดมาดูก็ชอบมาก
ชอบทุกท่านนะ
ใช่เพราะว่าโหจะให้ไปสร้างเองก็คงไม่ไหวอะ
ส่วนใหญ่ ใช่ครับ
เพราะว่า ทั้งเนื้อที่ทั้งตัวขนาดบ้านโหถ้าได้ซื้อไปนี่คุ้ม
ครับ คุ้มครับบ้านหลังเนี้ย
ก็ อย่าช้าครับ
ใช่อย่าช้า ช้า ช้าเนี่ยกลัวว่าจะอยู่กับเราได้ไม่นานตอนนี้
<laughs> ครับผม
<laughs> อยากให้ลูกค้าได้แต่สิ่งดีๆ
ใช่
โอ้โห อย่างวันตรุษจีนวันนี้เราก็เหมือน เอาอ่างเปามาให้
ใช่
มาอวยพรนะ
บางบางท่านได้โบนัสอ่าแต่เอียมาไม่รู้จะไปทำอะไร
อ่า ครับ
นี่เลย
หลังนี้เลย
หลังนี้เลย
ครับเพราะ
คุ้มยังไงก็อยู่ได้ทั้งทั้งตระกูล
เออใช่เขาเรียกว่าอยู่ได้ทั้งตระกูล
<laughs> มันคุ้ม
อาจจะอุ้ยดูเหมือนน้อยนะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำแต่มันยังกั้นได้อีกเยอะนะ
ใช่ใช่ อืม
กั้นได้ทำเป็นหกเจ็ดห้องนอนได้เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญคือยังมีที่สร้างบ้านอีกเป็นหลังได้เลยหลัง่ใหญ่ๆเลยนะหลังชั้นเดียวใหญ่ๆได้เลย
ใช
อ่าเสียงกลับมาหรือยังครับเสียงน่าจะกลับมาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
อ่า
โอเค ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ที่เราช้าเพราะจะอุปกรณ์มีปัญหานิดนึงครับ
ใช
ต้องขอ่อภัยจริงๆครับ ที่ตรงนี้คือเป็นสังคมที่น่าอยู่ แล้วด้าน ด้านข้างเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ทำเกษตร
อ่าใช่ครับผม
ทำเกษตร ครับปลูกพวก
ข้าวโพด
พืชผักข้าวโพด
ครับผม
ครับ ก็หน้าข้าวโพดก็สวยนะดูเป็นบรรยากาศดีสีเขียวครับ
เป็นสีเขียวให้บรรยากาศร่มรื่นสบายตา
ครับผม อ่าเดี๋ยวให้คุณโยบอกรายละเอียดแล้วก็ฝากเบอร์โทรครับท้ายๆคลิปแล้ว
ก็ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางวา
ครับผม
ครับผมเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ขอบอกว่าสองชั้นหลังใหญ่
ใช่สองชั้นหลังใหญ่
ครับผม ก็จะประกอบด้วยสี่ห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็จะมี ห้องครัว built-in และห้องครัวไทยที่สำหรับ
ครับ
เพื่อเตรียมไว้หรือจะเปลี่ยนเป็นซักล้างก็สามารถปรับได้ครับผม
ใช่ครับ ครับ แล้วห้องโถงใหญ่ๆสองห้อง
ใช่ครับผม
<laughs> เรียกว่าขนาดมหึมา
ใช่
<laughs> อยู่กันได้ทั้งตระกูลอ่า
ก็ราคาอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
โอ้
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ครับผม
แต่ขอย้ำนะครับราคานี้ กู้ขอขอยื่นกู้สินเชื่อเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้คำว่าเหลือๆครับ
ครับ ใช
ครับผม
่ แล้วที่สำคัญของหลังนี้นะฮะ ที่เรานำมาเสนอเรื่องตรุษจีนเนี่ยเพราะว่า ฮวงจุ้ยดีมาก
ครับผม
คือหน้าน้ำหลังเป็นเนิน แล้วบ้านตัวบ้านอยู่บนเนินด้วย
ใช่
ทำให้ทิศทางการลม พลังชี่เนี่ยหมุนเวียนในรอบบ้านได้อย่างดี
ครับผม ใช่
การออกแบบบ้านนี่ถือว่าสุดยอดครับ อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวย
ครับผม
อยู่แล้วสุขสบายใจร่มเย็นเป็นสุขครับหลังนี้เลย
ครับผม ใช่เลยครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับบริษัท เอ็ม เอส ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมขอขอย้ำเบอร์โทรนิดนึงอ่า
ครับ อ่าโอ้ลืมบอกเบอร์โทรเลยเอาเบอร์โทรก่อน
เดี๋ยว ที่ตั้งของบริษัทของเรานะครับสำนักงานอยู่ที่สี่แยกบ้านเกาะก็ห่างจากตัวบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งใกล้ๆนี่เอง
ครับ ครับ ใช่
ครับผมอ่าอยู่ที่สี่แยกบ้านเกาะใกล้กับคลินิกแพทย์ทหารตรงข้ามกับ
อ่า
เทพนิมิตไฟฟ้าครับผม
ครับ
ตึกแถวเดียวกับศรีเจริญโบรกเกอร์
ครับผม
ครับผม
อ่า
เบอร์โทรติดต่อของสำนักงานอยู่ที่ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรมือถือนี่สามารถติดต่อได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง สองครับผม
ครับโอ้โห ก็ครบครับหรือว่าจะติดต่อเราทั้งที่ Facebook
อ่า
อ่าที่ท่านชมไลฟ์อยู่เลย เอเอ็ม
ใช่
แอสเสท ภาษาไทย
ครับผม
หรือว่าจะเป็นเพจครับ เอ เอ็ม assets ภาษาอังกฤษ
ใช่หรือว่าวันนี้ท่านใดที่ดูไลฟ์สดไม่ทันกลับไป
เป็นเพจ ครับ
ดูในช่อง YouTube ของเราก็ได้
ใช่ใช่เรายังมี
ครับผม
YouTube อีก
ใช่ครับผม
ให้ท่านติดตาม ล่าสุดก็มี TikTok
TikTok อ่า
สร้างเสียงหัวเราะ
ใช่
อ่า
นอกจากการขายที่ผมบอกนอกจากงานขายงานบริการต่างๆอ่า
ใช่
เราก็ให้ความ entertain ลูกค้า
ใช่อยากให้มีเสียงหัวเราะนะ
แล้วก็ ใช่สอดแทรกด้วยเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ
ครับผมครับผม
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ครับบริษัท เอ เอ็ม แอสเสท ครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ใครต้องการบ้านที่อยู่ก็ได้ทั้งตระกูลต้องบอกงี้
ใช่
อยู่กันอยู่แล้วรวย
อยู่แล้วรวย
ฮวงจุ้ยดีๆ ทางลม อยู่บนเนิน
ครับผม
หน้าติดน้ำ
ครับผม
หลังติดเนิน
อ่า
ตัวบ้านไม่ได้ติดแบงค์ ตรงหลังนี้เลยครับขอทุกอย่างให้คุณแล้ว วันนี้ครับเซียงจีเอ้ย
เซียนนี่เอ๊ะอะไรเซียนจีฮูอีซินนี่หัวใช้
สินิพชัยขอให้ทุกท่านมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับในปี
ครับผม
สองห้าหกสี่
ครับผม
นี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับขอบคุณคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ